เราก็ถามอะนะคะว่า คือเอาเวลาไหนไปแบบไปแอบมีอะไรกันเพราะว่าเราก็เห็นเขาไปทำงานแล้วก็กลับบ้านมาทุกวันอะนะคะเพราะว่าที่ทำงานกับบ้านเนี่ยไม่ได้ไกลกันเลย
อืม ค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าวันนั้นไฟดับค่ะทีนี้เขาก็เลยมีอะไรกันที่ทำงาน
เดี๋ยว
หือ
ไฟดับเนี่ยนะ <chuckles> เออ ตายแล้ว การไฟฟ้าคะ
ดูเป็นคำแก้ตัวที่แปลก
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าไม่งั้นการไฟฟ้า เดี๋ยวจะฟ้องเลยนะคะ การที่ไฟดับสามารถทำให้ครอบครัวแตกแยก อ๋อ เขาบอกว่าวันนั้นไฟดับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยมีอะไรกันตอนไฟดับ
Club Friday.
คู่ชีวิตคิดทรยศ
สวัสดีค่ะผึ้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะคู่ชีวิตคิดทรยศโอ้ชื่อดุเดือดเพิ่งเจออะไรมาคะ
สวัสดีค่ะ นะ ค่ะ
ค่ะก็คบกับแฟนมาได้8 ปีอะค่ะ
ค่ะ 8 ปี
คบกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแล้วก็จนจบก็จบพร้อมกันนะคะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เขาก็ทำงานบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่งอะนะคะ
ค่ะ
อืมๆๆๆ
คนที่เป็นธุรการในนั้นก็เป็นผู้หญิงประมาณ2-3 คนอะนะคะ
ค่ะ
ที่แรกก็ไม่เอะใจอะไรหรอกค่ะพอมาเอะใจตอนที่ มีผู้หญิงโทรมาหาเราแชทมาหาเราอะค่ะว่า แฟนเราไปทำเขาท้องอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าว
อ้าว ใน 8 ปีที่เราคบกันมาค่ะ เขามีประวัติเรื่องการเจ้าชู้มาก่อนไหมคะ?
ไม่มีเลยค่ะตอนเรียนก็ไม่มีว่าเขาจะไปแบบ
อืม
เรื่องผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามีระยะหลังๆตอนไปทำงานค่ะ
มีระยะตอนไปทำงานเนี่ยแหละค่ะ ผัวมึงนอกใจมึงอะ
อา
มา
อืม
ทำกูท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
อืมแล้วพึ่งทำไง
ค่ะ
เราก็ที่แรกเราก็แบบหน้าชาเลยค่ะเพราะว่าไม่เคยคิดว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ก็ถามเขาดีๆอะนะคะว่านอกใจเหรอแบบมีคนอื่นเหรอทำไมมี
ค่ะ
อืม
คนโทรมาหาเราแบบนี้ทีนี้เขาก็เหมือนกับไม่ยอมรับค่ะเขาแบบไม่ใช่อ่ะเข้าใจผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอทีนี้คุยไปคุยมาเขาก็ยอมรับว่าใช่ทีนี้เราก็เลยถามว่าแล้วคนเนี้ยเป็นใคร
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็ไม่ตอบค่ะ ทีนี้เลยก็เลยถามไปว่าใช่คนที่ทำงานไหม
อืม
เขาก็ยอมรับค่ะ
อืมค่อยๆ
ทีนี้
อืม
ต้องให้ซักไซ้ถึงจะค่อยๆสารภาพเนาะ
ค่ะ เราก็ถามอะนะคะว่า คือเอาเวลาไหนไปแบบไปแอบมีอะไรกันเพราะว่าเราก็เห็นเขาไปทำงานแล้วก็กลับบ้านมาทุกวันอะนะคะเพราะว่าที่ทำงานกับบ้านเนี่ยไม่ได้ไกลกันเลย
อืม ค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าวันนั้นไฟดับค่ะทีนี้เขาก็เลยมีอะไรกันที่ทำงาน
เดี๋ยว
หือ
ไฟดับเนี่ยนะ <chuckles> เออ ตายแล้ว การไฟฟ้าคะ
ดูเป็นคำแก้ตัวที่แปลก
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าไม่งั้นการไฟฟ้า เดี๋ยวจะฟ้องเลยนะคะ การที่ไฟดับสามารถทำให้ครอบครัวแตกแยก
อืม
อ๋อ เขาบอกว่าวันนั้นไฟดับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยมีอะไรกันตอนไฟดับ
เขาก็บอกว่าเขารู้สึกว่าหนูอ่ะไม่รักเขา คือหนูอะท้องคือหนูมีลูก คนแรกอะ2 ขวบใช่ไหมคะ2 ขวบจะ 3 ขวบแล้วแล้วทีเนี้ยหนูก็ท้องคนที่สองแล้วเหมือนกับว่าหนูไม่ค่อยสนใจเขาอะค่ะเขาบอกว่าหนูขี้วีนหรือว่าเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ไปปรึกษากับผู้หญิงคนนี้ว่าผู้หญิงทำไมแบบเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ก็ว่าเราก็ได้นะผึ้ง
แก้ที่เราก็ได้นะอืม
ใช่ค่ะเขาสามารถจะโมโหใส่ผึ้งก็ได้ แล้วแบบทำไมเธอถึงขี้วีนขี้เหวี่ยงขนาดนี้ คือเหมือนกับให้โอกาสเราในการแก้ตัวบ้าง แต่นี่ไม่อะค่ะ ไปปรึกษา แล้วไม่ใช่ปรึกษาเฉย ๆ ไง เธอไปมีอะไรกัน
หลังจากจบจากผู้หญิงคนนั้นไปได้ประมาณ1 เดือนค่ะก็มาจับได้ว่าเขาก็ไปนอกใจหนูอีกแล้วก็เป็นคนที่ทำงานอีก
หือ
เดือนเดียวเอง
ค่ะแล้ว
อืม
อืม
ผู้หญิงคนแรกกับคนที่สองเนี่ยน่าจะรู้จักทีนี้เขาก็พยายามจะให้เรายอมรับ
ของเนี่ย
แบบยอมให้เขามีโลกสองใบอะค่ะ
อืม
อ๋อแปลว่าคนนี้คิดจริงจัง
ใช่ค่ะ
คราวนี้มันอยู่ตรงเราแล้วล่ะ คือจับเมื่อไหร่ก็เจอ
ใช่
จับเมื่อไหร่ก็เจอ พูดตรงๆนะผึ้ง การที่เขาอีก1เดือนมานอกใจได้อีกเนี่ย พี่เริ่มยิ่งรู้สึกเลยว่าเหมือนใจเขาไม่อยู่กับเราแล้วอะ
ใช่ค่ะ
ต่อให้หนูวิ่งไปเคลียร์คนนั้น เคลียร์คนนี้เคลียร์คนโน้น
อืม อืม
เดี๋ยวก็มีอีกอะ
เพราะการทำผิดครั้งแรกอะค่ะอย่างน้อยที่สุดก็ต้องรู้แล้วแหละว่ามันเป็นปัญหาอะไรตามมาเพราะฉะนั้นถ้าคนปกติเขาอย่างน้อยที่สุดเขาก็ต้องสำนึกและพยายามตั้งใจจะไม่ให้มันเกิดอีกเนาะแต่อันนี้มันเหมือนแบบแปลว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเลย
ค่ะ ผึ้งทำขนาดไหนก็ตาม พี่ว่าก็จะได้แค่นี้นะคะ กอดลูกให้แน่นๆ วันนี้ลูกไม่มีคุณพ่ออยู่ใกล้ๆ ต้องมีแม่ที่กอดเขาได้แน่นมากกว่าพ่ออีก
ค่ะ
นะแล้ววันนี้ผึ้งอาจจะยังเสียใจแต่เดี๋ยวเวลาผ่านไปอะค่ะผึ้งมองย้อนกลับมาผึ้งจะรู้ว่าตัวเองโชคดี
ค่ะ อืม
นะที่รู้แล้วก็ตัดสินใจทัน
ค่ะ
นะคะนะเป็นกำลังใจให้นะคะผึ้งนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่จอ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
คู่ชีวิตคิดทรยศ